นะครับ เจ้าของเจ้าของวัวเขา ปล่อยวัวมานะครับ นี่นะครับ ให้ไปกินธรรมชาตินะครับนี่คือทุ่งนานะครับ นะครับ นี่ก็ทุ่งนานะครับ ครับ ตัวนี้ใส่ เพิ่งคลอดมาใหม่นะครับ นี่ครับแม่เขาครับโอ้นู่นครับเจ้าของนู่นนะครับ นี่ครับเจ้าของเขาคือเป็น อบตอบตนะครับเป็นสมาชิกอบตนะครับ นะ นะครับ นี่ก็เพิ่งคลอดมาได้ไม่กี่วันนะครับ <laughs> นะครับหน่วยเจ้าของ เจ้าของวัวดูฝั่งนู้นนะครับ เป็นสมาชิกอบตนู่นนะครับ นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายวิดีโอนะครับ นะครับ เป็นพันธุ์น้ำมัน สีแดงนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของวัวนะครับ นี่ครับ ท่านอบตเขาก็ปลูกหญ้านะครับ นะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ประมาณสองประมาณครึ่งไร่นะครับ นะครับ ประมาณครึ่งไร่นะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ จะได้ช่วยหาหญ้าช่วงเอ่อ ที่ฝนตกบ่อยๆนะครับ นะครับ <laughs> ไม่ได้จะเสียงนะครับกำลังไล่ต้อน วัวเข้าคอกนะครับ นะครับ วัวเขาไม่ค่อยไม่ได้ออกคอกนะก็เลยวิ่งปัดแลบเลย พี่เขาต้องเอาเอ่อผูกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันเดี๋ยวมันก็วิ่ง นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวกำลังแตกรวงอยู่ นะครับ ก็เลยต้อง <laughs> ก็เลยต้องไล่ทีละตัวทีละตัว <laughs> นะครับ หายไปตัวหนึ่งมั้งครับนี่นะ โอ้สองตัว <laughs> หายไปสองตัวครับ นะครับ งาน
ยังไม่เลิกกินนมหรอขาย
โอ้ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ถ่ายไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยคุยคุยกับเอ่อพี่นำนะครับ ทีหลังนะครับ